นับสาม เอ๊ะ นี่รวบรัดเลยนอกนั้นล่าป่วยหมดแล้ว สี่กับบนเวที สี่กับบนเวที
เอาละครับซุปเปอร์มวยยักษ์อีกคู่หนึ่งครับคู่นี้
สี่คู่กับบนเวทีครับ
เอาเคยหนองเชียงมองว่าไงแบงค์ทอง
อ่า คู่ต่อคู่ต่อไปเป็นออม ออมกับฟ้าข้าวปุ้นนะคะคู่ต่อไป ขอบคุณท่านผู้กองอุทิศสาลีงาม เอ่อทั้งเบิดทั้งมวลเครื่องดื่ม ดวกจิ้มให้กับทีมงานผู้บรรยาย ขอบคุณด้วยนะคะ มาเอื้อนกันไปต่อกันน้องจอกหัวเรือพี่น้องมาเฮ่อกันไปกันทะลม สามวันต่อเนื่องนะคะ เอ่อสำหรับมวยภูทรแฟนมวยเซียนมวยเดินสายเรา พักครับ มาอยู่โม่ท่านผู้กองเฮามื้อนี้ใกล้อยู่ดอกอยู่ใกล้บ้านเพิ่น อย่าเพิ่งเมื่อเถอะโคศกเนี่ยมื้อเช้าออกรายการพร้อมได้นี่ มื้อเช้าวันอาทิตย์พร้อมได้นี่ เออโหมดตีหาเขาสิได้นอนมื้อนี้ ทุนการศึกษามีมาว่างเลยนะครับสามคู่ที่เหลือเด้อ คู่ต่อไปเป็น ออมฟ้าข้าวปุ้น ลงตัวกันที่เท่าไหร่คุณหมอออมฟ้าข้าวปุ้นนั่น แปดพัน หลังจากนั้นซุปเปอร์สายลุง เพชรลำเพลินมาหรือยัง อ่า แล้วก็คมสันกระจ้อนน้อย คมสันกระจ้อนน้อยอ่ะมียอดแจ้งมา บนเวทีนี่สามพันนะคะ ฝั่งละพันห้ายกละพันครับ ชัยนรงค์ใจตรงทำหน้าที่บนเวที ยกสองค่ะ รุ่นใหญ่รุ่นยักษ์อีกคู่ เอายกสองครับ เออ แสงเพชร แบงค์ทอง จัดไปจัดไปเลยเร็ว เพชรลำเพลินมาหนึ่งพัน ซุปเปอร์สายลุงก็เก็บมาพันเดียวพ่อเด้อเพชรลำเพลินมาหนึ่งพัน เออ เราไม่ดึกครับวันนี้เราไม่ดึกวันนี้เออเราจะแจ้งด้วยกัน สองยกผ่านไป อย่าหาวเสียหน่อยอย่าหาวเห็นอยู่ได้นั่นบันไดเสียนนั่น เออ ต้องเตรียมพลังกายเฮ้ามือเอื้อนไปต่อมือไปต่อ อย่าหาวเราต้องอยู่ด้วยกัน อีกอีกสามคู่ ไม่นับบนเวที ไว้บอนไม่อีกบ่ บอกเช็คเอาเช็คให้หมด นั่นมีอีกแล้วภาษา แสดงความดีใจด้วยกรรมการป้อนไม่อีกแล้ว <laughs> มันสิเป็นจังซี่มันสิเป็นจังซี่ป้อนไม่อีกแล้วครับ อีกคู่หนึ่งสองคู่ เช็คให้ชัดเจนได้โมโหเอ้ย ตัวให้ดีใจสุดๆตัวนี้ ว้าย เอายกสุดท้ายแล้วเด้อ อ้าวเอาแล้วบาทเนี่ย ไม่ยังบาทเนี่ย เออ แล้วแต่เธอแล้วแต่ฉันแล้วบาทเนี่ยเสียวินเอ้ยเสียการนำเอ้ย ยางบอนมาอีกสองคู่ เออทำไมให้ประทับใจแฟนมวยเซียนมวยกองเชียร์ เออเราต้องทำครับเราต้องทำครับนักมวย
อ้าวจบแล้วครับ
เออจบ แบบนี้สิพรว่าลุมป่าพองเนี่ย
เออ
ถ้ามวยเต้นนี่เออ
มันม่วนนี่แหละ
เออ
เต้นไปเต้นมากครับเมิดครับ
ปล่อยมันเต้นนี่ป่าพองหยุดปั๊บเลยเออ
อ่ะไปที่ทางด้านมุมแดงครับ แสงเพชร